ครับขณะนี้เราดูอาจารย์ภูดิตกำลัง จับพลังพุทธคุณพระเครื่องของอาจารย์นิรันดร์ดูนะครับ อาจารย์นิรันดร์อาจารย์ยักษ์ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับจะเล่นพระทั้งสายวิทยาศาสตร์ และสายอิทธิฤทธิ์ เรียกว่าสายพุทธคุณนะครับ ก็จับดูต้องใช้สมาธินะครับ ห่างไกลงี้เสียงดังพอไหวแต่ถ้าคุยเสียงดังจับไม่ได้นะครับเพราะสมาธิไม่มี ใครคิดว่าจับพลังมั่วนะครับคุณลองเอาพระมาแฝงดูนะครับ แล้วถ้าไม่มีพุทธคุณคุณจะกล้าเอาไหม